วันนี้หวานพามาดูตัว Deluxe นะคะพี่คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่อง สองจุดห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ นี่ค่ะมีกล้องงาให้ด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ Camera <laughs> ภาษาไทยเราก็กล้องถอยนี่แหละค่ะพี่คะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องหวานอีกแล้วนะคะ จะสุดสัปดาห์กลางเดือนแล้วนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก นะคะ ดูเลขหน้ารถก่อนเลย ใครยังไม่มีเลขเด็ดนะคะอ่ะวันนี้หวานพามาดูตัว Deluxe นะคะ พี่คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่อง สองจุดห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ มาขยับเข้ามาช่างกล้องด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะอ่าหวานพาไปดูข้างใน ตัวนี้นะคะเจ้าของเก่าเขาติดนะคะ แผงม่านมาให้รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นฮุนไดเขาคงความสีเบจไว้นะคะ แล้วก็ระบบปรับไฟฟ้าด้านข้างมีไว้ให้แล้วนะคะ ถัดมาตัวนี้เป็นกรอบลายไม้นะคะ ประตูยังไม่ไฟฟ้านะคะ คุณพี่เพราะว่าเป็นปี สองพันสิบสี่ ถัดมานะคะ เป็น พวงมาลัยนะคะ มีมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยอ่ะเดี๋ยวน้องหวานลบเสียงนิดนึงนะคะ
Okay.
อ่าแล้วก็ส่วนเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะ นิดนิดถัดมานะคะ เป็นหน้าจอติดมาจากโรงงานเลยมี navigator มีบลูทูธนะคะ ระบบต่างๆให้มาแล้วแล้วก็ ด้านข้างดูจากเบาะนะคะ บอกเลยว่าเจ้าของคนเก่าดูแลค่อนข้างดีนะคะ พอรถก็เกือบจะสิบปีแล้วนะคะ มา มาดูด้านหลังแถวสองกัน ตัวนี้นะคะเป็นประตูสไลด์นะคะ สไลด์มือค่ะ สไลด์มือค่ะ <laughs> สไลด์มือค่ะ อ่ะ มาด้านหลังบ้าง ด้านหลังตัวนี้นะคะ ให้หน้าจอมาด้านหลังให้ความบันเทิงเพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะมาเลยเป็นจอด้านหลังเป็นจอไฟฟ้านะคะ พี่อย่างงัดอย่างแงนะคะ มีปุ่มเปิดปิดนะคะ ตัวนี้ก็ให้ความบันเทิง สำหรับลูกค้าด้านหลังนะคะอ่าในการนั่งเดี๋ยวหวานนั่งแถวสองให้ดู นี่แถวสองนะคะขาคนร้อยสูงร้อยห้าสิบห้านะคะอ่านั่งสบายค่ะพี่นะเดี๋ยวเราไปดูแถวสามกัน แถวสามน้องหวานยังนั่งสบายไหมแต่มีข้างหน้านะคะ ข้างหน้ามีเอ็นมานะเมื่อกี้อ่าอันนี้แถวสามนะคะ ยังสบายอยู่นะคะ มามาดูแถวสุดท้ายกัน ที่ทุกคนกังวล เอ๊ะพี่จะนั่งได้ไหมนะ นั่งได้สิคะทำไมจะนั่งไม่ได้ เพราะเขาออกมา สิบเอ็ด ที่นั่งเลยค่ะคุณพี่ขอ ดูสิคะ หัวเหลือๆขาเหลือๆหวานบอกเลยว่าไปใกล้ไกลนะคะนี่ความเย็นนะคะเขาก็ทั่วถึงให้เราเลย แล้วก็มีช่องเก็บ แก้วน้ำต่างๆนะคะ เห็นไหมเบาะหวานอยากให้ดูสภาพเบาะนะเบาะสวยมากพี่ ส่วนมากเบาะหลังหรือเบาะ กลางอย่างเงี้ยคนจะจะใช้น้อยมากแต่ถามว่า บอกเลยว่าเบาะทุกๆแถวนะคะมีความเป็นสภาพดีเยี่ยมมากเลยค่ะมามาด้านหลังกันค่ะคุณพี่คะมาด้านหลังกันนะคะอ่าด้านหลังตัวนี้เขาเขียนไว้ว่า Deluxe นะคะแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะคะถอยปุ๊บดังตุ๊ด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 ไม่พอนะคะนี่ค่ะมีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ camera <laughs> ภาษาไทยเราก็กล้องถอยนี่แหละค่ะพี่คะนี่เบาะแถวหลังนะคะถ้าลูกค้าจะเก็บของนะคะอ่ะให้เลื่อนไปนะคะตัวนี้จะวางอ่ากระเป๋าได้นะคะคนแถวหน้าก็ขยับให้คนแถวหลังนั่งนิดนึงเนาะอันนี้ก็จัดสรรการนั่งกันไปเลยปะเดี๋ยวน้องหวานพาไปดูข้างหน้าอีกทีนึงไปดูห้องเครื่องกันว่ารถปีสิบสี่ห้องเครื่องนิ่งหรือเปล่ามาดูห้องเครื่องกันนะคะรถคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะคุณพี่มาขยับเข้ามาใกล้ๆตัวนี้เครื่องนิ่งๆแห้งๆเลยนะคะพี่ก่อนออกน้องหวานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะจัดไปน้ำมันเต็มถังดีไหมคะดีไหมเผื่อไปเที่ยวไกลเดี๋ยวน้องหวานจัดน้ำมันเต็มถังให้ตอนนี้ขาดอย่างเดียวค่ะพี่ขาดคนโอนไวมีไหมแถวนี้ขาดคนดีๆโอนมาเถอะพี่ค่ะน้องหวานรออยู่คันนี้บอกเลยสวยๆแจ่มๆนะคะใครโอนไวนะคะทักมาได้เลยเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด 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 สี่ ห้า สอง ห้าคันนี้นะคะผ่อนนะคะ หมื่นกลางๆนะคะแต่ถ้าพี่วางดาวเยอะๆก็ผ่อนถูกๆก็แล้วแต่นะคะเออรอบหน้าเจอหวานอีกทีเดี๋ยวหวานพาอะไรมารีวิวพี่ติดตามหนูด้วยนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็โทรหาน้องหวานด้วยนะคะเดี๋ยวน้องหวานทิ้งเบอร์ไว้ให้ย้ำอีกทีนะคะศูนย์ แปด เจ็ด แปด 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 สี่ ห้า สอง ห้าทักมาเลยบอกว่าอยากคุยกับเซลล์หวานนะคะรออยู่นะคะพี่บ๊ายบาย